ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่เรียกว่ามีรายงานออกมาจากภาพและก็สื่อของเขมรครับที่มีการจัดฉากกับการลื้อลวดหนามของไทยเราและมีการจัดฉากในการปลดธงชาติของไทยเราด้วยซึ่งพอผมเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหก็ตกใจเหมือนกันนะที่เขมรจะกล้าเหิมเกริมหนักขนาดนั้นเลยหรอถึงขั้นปลดธงชาติไทยทิ้งและก็ยังลื้อลวดหนามของไทยเราออกเกลี้ยงจากการที่ทหารของไทยเรานั้นวางกั้นเขตแดนเอาไว้บริเวณฐานปฏิบัติการจุบตาโมกห่างจากปราสาทตาเมือนธมไปทางทิศตะวันตกเนี่ย1 กิโลเมตรแต่ก็มีการยืนยันออกมาล่าสุดครับว่าภาพและก็คลิปที่เห็นนั้นไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดเป็นการเสแสร้งและก็เป็นการสร้างกระแสของทหารเขมรเองที่เอาหน้าต่อประชาชนของตัวเองซึ่งทหารไทยเราในพื้นที่เนี่ยก็มีรายงานออกมานะครับว่าไม่มีเหตุการณ์ที่ทหารเขมรนั้นจะมาลื้อลวดหนามของเราและก็บอกว่าเป็นข่าวปลอมซึ่งคาดว่าฝ่ายของเขมรจะสร้างเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นกระแสภายในประเทศโดยหากเข้ามาลื้อลวดหนามจริงๆครับก็ต้องโดนแหละโดนตอบโต้อย่างน้อยๆเนี่ยก็กลับไปเพียงแค่วิญญาณเท่านั้นโดยเรื่องนี้ก็เป็นการยืนยันจากโฆษกกองทัพบกเองนะครับว่ารั้วลวดหนามที่อยู่ฝั่งไทยเนี่ยยังสมบูรณ์ 100% แล้วก็เป็นคลิปกัมพูชาเนี่ยจัดจากต้มกันเองซึ่งเหตุการณ์ในคลิปดังกล่าวครับเกิดขึ้นในเขตแดนของเขมรทั้งหมดเลยเป็นการจัดฉากโดยทหารกัมพูชาเพื่อที่จะนำภาพเนี่ยออกมาเผยแพร่ให้กับประชาชนในประเทศของตัวเองเห็นว่าเฮ้ยนี่เราต่อสู้กับไทยนี่เราชนะไทยแลนด์ได้คือดูแล้วเนี่ยมันเป็น fake news ที่ปิดหูปิดตาชาวเขมรมากๆนะครับไทยเราก็ยืนยันสบายใจได้นะครับว่ารั้วลวดหนามที่กองทัพบกติดตั้งบริเวณแนวชายแดนนั้นยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% ไม่มีการรื้อถอนหรือว่ามีความเสียหายใดๆและก็จะยังคงเฝ้าระวังรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดต่อไปเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติไว้ให้ได้อันนี้ก็เป็นรายงานล่าสุดเลยครับจากทางฝากฝั่งกองทัพบกที่บอกว่าเขมรจัดฉากขึ้นเองไม่ได้มีการปลดธงชาติไทยเราแต่อย่างใดก็ต้องเชื่อฝั่งไทยเราเลยครับถึงแม้ว่าเขมรจะจัดฉากก็ตามเราไปเชื่อเขมรไม่ได้นะครับเพราะเป็น fake news ที่ไร้ที่มาที่ไปกะจะกุข่าวเนี่ยก็กุขึ้นมาโดยทันทีส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เป็นภาพจริงแล้วก็มีคลิปจริงกับอัปเดตล่าสุดในเวลา 11 นาฬิกาครับทหารของกัมพูชาเองก็เข้ามากีดกันทหารไทยเราให้ออกจากพื้นที่บริเวณตรงช่องอันม้าแต่ว่าทหารไทยเราเนี่ยไม่ได้ยอมเลยนะครับและก็ได้ตักเตือนไปว่าอย่ามายุ่งนี่มันเขตดินแดนของไทยเราซึ่งเขมรก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นแต่ก็ยังพบว่ามีทหารจำนวน 4-5 นายเนี่ยได้ขนอาวุธประจำกายขึ้นมาและก็พยายามยั่วยุทหารไทยเราจากที่เห็นในคลิปเลยครับก็เป็นการประจันหน้ากันซึ่งฝั่งของเขมรเขาก็ได้นำคณะผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนเนี่ยหรือว่า IOT เป็นผู้ช่วยทูตทหารของอาเซียนทั้ง7ประเทศนะครับก็ได้มาดูพื้นที่ได้มาสังเกตการณ์ได้มาชี้แจงและก็ป้อน fake news ให้กับคณะทูตทั้งหมดเลยบอกว่าทหารไทยเราเนี่ยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง GBC ด้วยการวางลวดหนามและเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งพื้นที่ในช่องอานม้าหลังจากนั้นก็พาไปดูซากอนุสาวรีย์ตาอมที่เขมรนั้นยิงใส่เองและตลาดชุมชนชาวเขมรกว่า 80 หลังคาเรือนที่ได้ลุกล้ำเข้ามาดินแดนไทยเราบริเวณพื้นที่ช่องอานม้านั่นเองนะครับซึ่งก็ถูกล้อมเลยนะตอนนี้ถูกล้อมด้วยรั้วลวดหนามโดยทหารไทยเราเนี่ยทำกั้นไว้แบบเบ็ดเสร็จแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับฝั่งของเขมรเนี่ยก็มีการเล่าความเท็จให้คณะผู้สังเกตการอีกครั้งว่าทหารไทยเราเนี่ยทิ้งระเบิดทำลายอนุสาวรีย์ตาอมแต่ข้อเท็จจริงก็คือทหารของกัมพูชาครับเป็นผู้ยิงปืนใหญ่พลาดไปโดนเองนอกจากนี้ก็ยังกล่าวหาว่าไทยเราได้ล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงบริเวณบ้านเรือนของกัมพูชาซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการลุกล้ำดินแดนของเขมรแต่ความจริงก็คือกัมพูชาเนี่ยส่งทหารเข้ามาตั้งรกรากและก็สร้างครอบครัวเปิดร้านขายของมากถึง 80 หลังคาเรือนที่ช่องอานม้าซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของไทยเราอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าการกระทำของเขมรนั้นถือเป็นการละเมิด MOU 43 แล้วทางฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ได้ยื่นประท้วงไปหลายครั้งหลายครามากแต่ฝ่ายกัมพูชาก็นิ่งนอนใจเมินเฉยมาโดยตลอดนะครับและพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นดินแดนของไทยเราชัดเจนตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อ 50,000 ก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะสามารถเอาคืนได้พอปะทะกันแล้วเนี่ยโกยได้ก็โกยเอาแต่ว่าเราไม่ได้ไปโกยเอาถิ่นฐานของเขมรเลยนะครับเราไม่ได้อยากได้เพียงแค่อยากป้องกันอธิปไตยของไทยเราเอาไว้เท่านั้นเองซึ่งการที่เขมรโต้กลับเราแบบนี้ด้วยข้อมูลที่มันไม่เป็นความจริงนั้นมันถือว่าจันไรมากนะครับปั้นน้ำเป็นตัวโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ยังมายกยอชาติตัวเองว่าปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงทุกข้อเลยทั้งที่โดรนเนี่ยโอ้โหยังบินว่อนเหนือหัวฐานไทยเราอยู่เลยบริเวณแนวชายแดนรวมถึงบริเวณ 4-5 จังหวัดโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ยมีโดรนบินมากถึง 120 ลำและก็ยังมาใส่ร้ายไทยนะครับว่าพยายามละเมิดข้อตกลงดังกล่าวอยู่ตลอดโดยก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับล่าสุดอีกแล้วที่กองทัพเขมรเปิดฉากมาทุกทางเลยครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ชายแดนที่ได้เกณฑ์พระสงฆ์เกณฑ์เด็กเกณฑ์ชาวบ้านผู้สูงอายุและก็ผู้พิการเนี่ยพร้อมกับถือป้ายข้อความที่มีลักษณะเหมือนกันเพื่อสร้างภาพและก็กล่าวเท็จต่อคณะผู้สังเกตการณ์ที่บริเวณรั้วลวดหนามของฝ่ายทหารไทยเราณจุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยในป้ายเนี่ยก็มีข้อความว่าไทยทิ้งระเบิดใส่เราเราทุกคนต้องการสันติภาพไม่ใช่สงครามให้สองฝ่ายคงสถานะชายแดนไว้เหมือนก่อนวันที่24 กรกฎาคมอันนี้ไม่ได้นะครับเราต้องไม่ยอมไม่งั้นเราก็จะเสียทหารไปแบบฟรีๆแบบไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ยังมีการบอกว่าให้ฝ่ายไทยเนี่ยฟื้นฟูสถานการณ์ชายแดนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมดังเช่นเคยก่อนวันที่ 24 กรกฎาคม และก็ยังมีเขียนบอกว่าขอเรียนแจ้งต่อหน่วยงานทุกระดับชั้นทั้งระดับจังหวัดอำเภอและก็ตำบลให้สืบสวนคดีนี้และก็บอกว่าขอเรียนแจ้งฮุนเซนให้ลงมาดูแลคดีนี้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรเกณฑ์คนมานะครับเกณฑ์คนมาแบบนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดเราเป็นทูตเรา ได้รับข้อมูลฝั่งเดียวเนี่ยมันก็ถือว่าน่ากลัวกับข้อมูลที่เขมรป้อนเข้าไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความจริงก็ตามนะครับแต่เขาเล่นจัดฉากมาแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าน่ากังวลมากๆเช่นเดียวกันเราก็ต้องชี้แจงไปนะครับว่าพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ของไทยเราซึ่งเขมรก็ต้องจัดสรรปันส่วนหาพื้นที่ดินใหม่ให้กับชาวบ้านของเขาด้วยถือว่าแสบเอามากๆนะครับวันนี้เนี่ยเปิดฉากรุกเราหลายอย่างเลยทั้งในเรื่องของการพาคณะสังเกตการเข้าไปในพื้นที่ช่องอานม้าและก็กล่าวใส่ร้ายทหารไทยเราหรือว่าเรื่องของเอาพระสงฆ์เอาผู้พิการเอาผู้สูงอายุเนี่ยมาถือป้ายแล้วก็บอกคณะผู้สังเกตการรวมไปถึงปล่อยข่าว fake news นะครับว่าชักธงชาติไทยเราลงเก็บรั้วลวดหนามบริเวณพื้นที่แนวชายแดนอันนี้เป็นข่าว fake news ทั้งสิ้นเหมือนจะรอไม่ไหวนะครับพอ fake news แรกที่เขาทำไปเนี่ยก็คือไปรื้อลวดหนามบริเวณช่องอานม้าที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับย้อนไปน่าจะประมาณ 4-5 วันแต่นั้นเนี่ยเหมือนไทยเราก็มาแฉความจริงว่าเฮ้ยเรายังอยู่ที่เดิมนะซึ่งเขมรก็ไม่รอไม่รีนะครับจัดฉากเองเลยเมื่อรื้อของด่านไทยเราไม่ได้แต่ถึงอย่างไรต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะครับพอสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขมรอาจจะไม่ยอมหยุดง่ายๆโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ช่องอันมาเนี่ยมันยังคงตึงเครียดระอุกันอยู่เอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นความคืบหน้าและก็อัปเดตล่าสุดของการพาทูตทั้งหมด67คนเนี่ยได้เข้ามาฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนและก็การใช้ทุ่นระเบิดสังหารของเขมรเองซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ยก็ได้มีการเชิญมานะครับโดยก็มีชาติที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย41ชาติ1องค์กร4องค์การรวมทั้งหมดเนี่ย67คนซึ่งในจำนวนนี้ครับก็มีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตกัมพูชาเนี่ยร่วมรับฟังด้วยโดยทางไทยเราครับก็ได้มีรายงานออกไปนะครับว่าเหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นซ้ำซากเนี่ยแสดงให้เห็นว่ากัมพูชานั้นยังคงจงใจละเมิดอธิปไตยไทยและก็ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงและก็ข้อตกลงหยุดยิงที่ตกลงกันไว้เมื่อเร็วๆนี้ยิ่งไปกว่านั้นครับเขมรยังจงใจละเมิดพันธกรณีหลักภายใต้อนุสัญญาออตตาวาอีกด้วยโดยไทยเราก็ขอประณามการกระทำนี้อย่างรุนแรงที่สุดการกระทำเหล่านี้เนี่ยบ่อนทำลายความสมบูรณ์ของอนุสัญญาออตตาวาและก็เจตนารมณ์ของหลายๆประเทศและข้อกังวลเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญโดยตรงต่อประเทศไทยเท่านั้นครับแต่ยังมีความสำคัญต่อชุมชนนานาชาติไทยเราจึงขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศนั้นดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่ากัมพูชาจะหยุดการใช้ทุ่นระเบิดอย่างไร้มนุษยธรรมและก็ปฏิบัติตามพันธกรณีทางกฎหมายภายใต้อนุสัญญาออตตาวาอย่างเคร่งครัดซึ่งเราเองก็ได้แจ้งเรื่องนี้ต่อเลขาธิการสหประชาชาติเพื่อขอคำชี้แจงจากเขมรในมาตรา 8 วรรค 2 ของอนุสัญญาออตตาวาที่ไทยนั้นจะดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่เราพูดกับทุกประเทศเลยที่เข้าร่วมการชี้แจงของฝั่งไทยเรานะครับแล้วก็ยังเรียกร้องให้กับสมาชิกอาเซียนเนี่ยในฐานะคณะผู้สังเกตการชั่วคราวให้พิจารณาประเด็นนี้อย่างถี่ถ้วนในการไปสำรวจพื้นที่ในอนาคตและก็จะมีการลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ซึ่งก็ถือว่าเราชี้แจงแบบครบถ้วนละเอียดนะครับในการชี้แจงต่อเวทีนานาชาติและก็ยังปิดท้ายด้วยการบอกว่า การแก้ปัญหาทุ่นระเบิดบริเวณแนวชายแดนไทยเขมรนั้นมิใช่เพียงประเด็นด้านความมั่นคงแต่ยังเป็นประเด็นด้านมนุษยธรรมที่ต้องให้ความสำคัญและดำเนินการด้วยความเร่งด่วนที่สุดซึ่งเรายังบอกอีกนะครับว่าได้เสนอกัมพูชาเนี่ยดำเนินการเก็บกู้ร่วมกันแต่ว่าทางเขมรนั้นก็ได้ชะลอการดำเนินการดังกล่าวและไทยเราก็ได้ยื่นข้อเสนอนี้อีกครั้งหนึ่งในการประชุม GBC แต่กัมพูชานั้นก็ไม่ยอมรับข้อเสนอดังกล่าวอีกนี่แหละครับเป็นการชี้แจงจากฝั่งไทยเราที่ให้คณะทูตในเวทีโลกนั้นได้รับรู้ความระยำความอัปรีของเขมรซึ่งเรามีหลักฐานมัดแน่นนะครับมีคลิปเต็มแบบที่กัมพูชาดิ้นไม่หลุดว่าตอนนี้กำลังใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอยู่ในหลายๆคลิปครับก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์หลักฐานที่มันชัดเจนมากนะครับแบบแก้ตัวไม่ได้ว่าทหารของเขมรนั้นกำลังลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องบกอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งเป็นบริเวณที่ทหารไทยเราเนี่ยปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนกันอยู่ตลอดและก็เคยพบทุ่นระเบิดดังกล่าวมาก่อนหน้านี้จนสุดท้ายเนี่ยเราก็เหยียบไป1เดือนขาดไปแล้ว5นายนะครับเสียไปแบบฟรีๆเสียไปแบบไม่น่าเสียซึ่งก็เรียกได้ว่าการชี้แจงแบบนี้มีหลักฐานแบบนี้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของไทยเราเยอะมากนะครับอย่างที่บอกแหละประเทศที่เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นประเทศในสมาชิกสัญญาออตตาวานะครับทั้งญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าอีกหลายต่อหลายชาติที่มีการร่วมบริจาคเพื่อให้เขมรเก็บกู้ทุ่นระเบิดปีละ 1,000 ล้านบาทแต่ว่าพอเป็นแบบนี้แล้วเหมือนหลายๆชาติเนี่ยเขารู้ว่าเฮ้ยเขมรหลอกลวงเขมรยังใช้อยู่เขมรยังไม่ได้มีการปลดประจำการทุ่นระเบิดตัวนี้น่าจะมีการตัดงบน่าจะมีงานลดงบประมาณหรือว่าไม่บริจาคเลยก็ได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับฮุนเซนมากๆนะครับยิ่งบ้าเงินอยู่ด้วยพอโดนแบบนี้เข้าเนี่ยเหมือนจะเริ่มมีการก่อเกิดการปะทะที่รุนแรงมากขึ้นนะครับจากเดิมยืนห่างกันเดี๋ยวนี้เริ่มเข้ามาคุยเริ่มเข้ามายั่วยุไทยเราแบบตาต่อตาฟันต่อฟันซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับการที่มีภาพมีอะไรออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นปฏิบัติการของฝั่งฮุนเซนฝั่งของเขมรแล้วยังไงก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันอีกรอบนึงกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครับไม่มี การใช้อาวุธนะครับไม่มีการนำอาวุธขึ้นมา กัมพูชา พกอาวุธ ขึ้นมานะครับในพื้นที่ปราสาทตาโอ นะครับ อำเภอน้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้
សកម្មភាពវាចូលមកក្នុងតំបន់អានសេះដែលនៅជិតលោកតាអ៊ុំដែលត្រូវទាហានសៀមវាបានទម្លាក់
ที่เป็นชุดที่ไม่ได้เป็นชุดสห
ខ្ទេច
อาวุธนะครับอาวุธอาก้านะครับอาก้าขึ้นมาด้วยอีก5 นาย ข้างกร้อยป่ะ ทำไมมาตู้ข้างก็ได้ตู้ข้างกร้อย ข้อเฮ้ยข้อเฮ้ยได้นี่ข้อเฮ้ยข้อเฮ้ย